ให้การดูแลเป็นเรื่องง่าย ผู้สูงอายุต้องดูแลอย่างต่อเนื่อง สายยางให้อาหาร สายสวนปัสสาวะ ต้องดูแลให้ถูกสุขอนามัยอยู่เสมอ หมดปัญหาการเดินทางมาโรงพยาบาล ด้วยบริการเยี่ยมไข้ที่บ้าน
สวัสดีค่ะ Nurse Rider พร้อมให้บริการค่ะ
สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย Nurse Rider ดูแลถึงบ้านด้วยพยาบาลวิชาชีพ ให้การดูแลเป็นเรื่องง่าย เพราะการได้รับยาอย่างครบถ้วนและถูกต้องเป็นหัวใจของการรักษาที่มีประสิทธิภาพ สะดวกไม่ต้องมาโรงพยาบาล ได้รับยาตรงตามคำสั่งแพทย์
สวัสดีค่ะ Nurse Rider พร้อมให้บริการค่ะ
ดูแลเรื่องยาตามแผนการรักษา สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย Nurse Rider ดูแลถึงบ้านด้วยพยาบาลวิชาชีพ ให้การดูแลเป็นเรื่องง่าย แผลเบาหวาน แผลเรื้อรังต้องดูแลทำความสะอาดตรงตามเวลาอย่างถูกวิธี เป็นหัวใจของการรักษาที่มีประสิทธิภาพ
สวัสดีค่ะ Nurse Rider พร้อมให้บริการค่ะ
ให้การทำแผลเป็นเรื่องง่าย บริการเยี่ยมไข้ที่บ้าน สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย Nurse Rider ดูแลถึงบ้านด้วยพยาบาลวิชาชีพ